สวัสดีครับ
ว่างเยอะ
ลูกค้ามื้อนี้ลูกค้ามาซื้อดีดางาดำป้วนล่ะฮะ
เลิกเล่นหวยวันนี้
<laughs> เลิกเล่นเลขมามากินนม
ไม่ได้ซื้อหวยเลยซื้อของใส่บาตรเลย
<laughs> ใส่เสีย
โชคดีของพระเนี่ยตา
อะ
ฮะ
โชคดีของพระเนี่ย
เออ
ใส่เสียแล้วโรงเรียนกัลยาก็เลยว่าจะเป็นลูกศิษย์กัลยาณวัฒน์เตะฮะ
ที่เจ้ามาซื้อ
<laughs> จะก็ได้ใส่เสียกูเนี่ยฮะ
เอาเขามีลูก
คุณส้น
เขามีลูกสาวเป็นลูกศิษย์กันญาณวัดเด้
โอ้ ก็เลยได้
ก็เลยได้เด้
โอ้ฮะคันบ่แม่นลูก
สองคนเป็นครูกับแมนสองคนเราอยู่ห่างกัน
อ่ะ คันบ่แม่นลูกศิษย์กัลยานี่บ่ได้เลยเนี่ยฮะ
แต่บ่ได้แล้วเว้ย บ่ได้
<laughs> เขาบ่ให้ใส่เนี่ยนะบ่แม่นศิษย์เก่ากัลยาเนี่ยฮะเอาเอาเอาของไปนำแล้วสิย่างหยังกลับบ้าน เอาของไปนำ <laughs> อ่ะจ่ายเงินแล้วลืมของอ่ะ วัยนี้โอ้ผมคือเรียบแป้แท้ฮะสิไปไสมา
ไปมาเมื่อเช้า
ไปซื้อท่อไปลงให้นะไว้
โอ้ไปนาเดี๋ยว โอ้มันแต่งตัวรอแท้ไปนาซื้อแหม
ซื้อเฮ็ดใช่ไหมโอ้ยคนไปดันน้ำไปคน
<laughs> นี่ลูกค้าบ่ขอถุงเลยนะคะขอถือไปเองบ่ใส่ถุงค่ะ
ว่าไปลงให้เขา คุณหาประหยัดไป ใส่หาฝนตกมามันสิใส่ยากมานำมา
อันละ อันละ
ไม่หมองเปียงน้ำ
ทำเลดีเลย
อืมธรรมดา
ฮะ
อะไร
เบิ่งกับผู้ใดล่ะผู้ใด
เบิ่งกับผู้ใดอะคะ
ผู้ใด
บ่ได้เบิ่ง อ่าเอาไปลูกสาวเจ้าเบิ่ง
ทำคลิปซื้อๆ
<laughs>